ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างเกมแบบ แนว Platformer ขั้นพื้นฐานเลยด้วยโปรแกรม Construct สาม เราจะสร้างเกมบนเว็บเบราว์เซอร์กันนะคะ ทีนี้อันดับแรกเลยให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ construct dot net ก่อน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มี Account ก็เข้าไปสมัคร Account กันก่อนนะคะ จะอยู่ด้านมุมขวาบนตรงนี้เดี๋ยวจะ log out ก่อน มุมขวาบนจะมีปุ่มแดงๆที่เขียนว่า Register ก็คลิก แล้วก็กรอก username password อีเมลลงไป คลิกตกลงยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ถ้าอายุมากกว่า สิบหก ปีเราก็คลิกไป มีผู้ปกครองดูแลไหมนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ create account ในที่นี้ก็ได้สมัครไว้แล้ว จะล็อกอินตรงนี้นะคะ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยหรือว่าล็อกอินแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปภาพอวตารอยู่ด้านมุมขวาบนแบบนี้ เอาเมาส์ไปชี้ก็จะขึ้นชื่อ username ที่เราสมัครไว้ ขั้นตอนแรกในการใช้โปรแกรมให้เราไปที่ Try it now จากนั้นก็ Launch now เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา อ่า แล้วก็ล็อกอินอีกทีนะคะ Yes Login อันดับแรกเราคลิกตรง New Project ค่ะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไป จากนั้นก็ปรับขนาดของหน้าต่างหน้าจอของเราก็ View Port Size เป็น แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ Create พื้นที่การทำงานของเราจะอยู่ตรงกลางจะเรียกว่า Layout จะไว้วางวัตถุอะไรต่างๆ ตรงนี้เช่น Player Enemy พื้น หรือว่ารวมไปถึง Background ด้วยเนาะ ก็ขอบเขตภายในเส้นประนี้จะเป็นพื้นที่ที่ผู้เล่นจะสามารถมองเห็นได้ ถ้านอกเส้นประแล้วก็จะนอกขอบเขตแล้ว แต่จะมีวิธีเซตที่จะทำให้หน้าจอตาม Player ไปได้ด้วยนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราปรับขนาด พื้นที่การทำงานของเราก่อนเนาะ ก็คลิกตรง Layout ทีนึง แล้วก็ไปเลือก เปลี่ยนค่าตรงไซส์เป็น หนึ่งพันแปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ กด Enter จากนั้นด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของ property ไว้ตั้งค่าอะไรต่างๆ ส่วนด้านขวา ขวาบน ส่วนของโปรเจกต์ตรงนี้ก็จะมีชื่อไฟล์ที่เราสร้างไว้ ถ้าเกิดว่าทำแท็บหายหรือว่าเผลอปิดไป เช่นแท็บเล็กแท็บ layout หายไปเนี่ย เราก็มาดับเบิลคลิกเลือกตรงนี้ได้เพื่อให้แท็บกลับมานะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ layer ก็จะเป็นการซ้อนทับกันของวัตถุ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อ layer ตอนนี้ layer ศูนย์ เปลี่ยนให้มันสื่อความหมายก็คลิกขวา rename เป็น background ค่ะ Enter จากนั้น background เราจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เปลี่ยนสีตรงส่วนของ property ที่ชื่อว่า background color คลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ มันเป็นสีขาวเนาะ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ เมื่อเราเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วให้คลิกขวาตรง layer ที่เรามีอยู่ แล้วก็เลือก add layer at top เพื่อสร้าง layer ใหม่นะคะ ตั้งชื่อเป็นเกม ทีนี้เราจะเพิ่มพื้นเข้ามาก่อน พื้นในเกมก็ไฟล์ ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์จะอยู่ด้านล่าง อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในคลิปวิดีโออยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เนาะ ก็อันดับแรกคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ insert new object ค่ะ แล้วก็เลือกตรง tile background จากนั้นตั้งชื่อเป็น ground แล้วคลิกปุ่ม insert ทีนี้เราคลิกเลือกพื้นที่ที่จะวางวัตถุค่ะ แล้วก็ไปเปิดไฟล์เข้ามานำไฟล์เข้ามา โดยการคลิกตรงปุ่ม load and animation อ่ะ คลิกตรงปุ่ม load an image from a file แล้วก็ไปเปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะคะ อยู่ที่ Abstract Platformer พี เอ็น จี แล้วก็ Tile ค่ะ ทีนี้เราเลือกสีได้เนาะ จะมีอยู่สี่สี ในที่นี้จะเลือกสีเขียวนะคะ ให้เราเลือกชิ้นส่วนที่มันอยู่กึ่งกลาง ก็รู้ได้ไงว่าอยู่กึ่งกลาง มันจะเป็นมุมตัดทั้งสี่มุมเลย ทั้งสี่ด้านนะ ก็คลิกชูค่ะ จากนั้นกดปิดไป ทีนี้เราจะตั้งค่าให้มันมีเส้นตารางขึ้นมาเพื่อสะดวกแก่การจัดวัตถุเนาะให้มันจัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ให้มันดูดวัตถุเข้าหากัน สมมติว่าเรามีหลายชิ้นมาประกอบกันจะได้สะดวก ก็คลิกตรงพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปคลิกเครื่องหมายถูกตรง Show Grid Snap to Grid แล้วก็ปรับ Grid Size เป็น สามสิบห้าคูณสามสิบห้า นะคะ ทีนี้เมื่อเราเลื่อนมันก็จะดูดตามรอยตารางแบบนี้ แล้วก็สามารถ ยืดวัตถุออกมา มันจะเป็นการ copy วัตถุนะคะ จะไม่ใช่ยืดรูปภาพ ถ้าแบบนั้นมันจะแตก อันนี้ก็คือ tile background ที่เราเลือกเมื่อกี้เนาะ พื้นมาแล้ว ต่อไปเราจะเพิ่ม player นะคะ โดยการกดคลิกขวาเหมือนเดิม ตรงพื้นที่ว่าง insert new object แล้วก็เลือก sprite นะคะ ตั้งชื่อเป็น player ค่ะ แล้วกด insert จากนั้นคลิกตรงพื้นที่ต้องการวางวัตถุ แล้วก็ไปคลิกเลือกรูปภาพ player นะ png แล้วก็ player สีเลือกตามใจชอบเลยค่ะ ในที่นี้จะเลือกสีแดง แต่ว่าเลือกชื่อไฟล์ที่มันมีคำว่า stand ต่อท้ายนะคะ เมื่อเจอแล้วก็คลิก choose ค่ะ ทีนี้ตรง animation ให้เราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยการคลิกขวา rename เป็น default ค่ะ แล้วก็เพิ่มไปอีก animation หนึ่งนะคะ เป็น walk เนาะก็ add คลิกขวา add animation ตั้งชื่อเป็น walking เราจะให้มันเล่นตอนเดิน ตอนตัวละครขยับ ทีนี้ตรงเฟรมเราคลิกขวาตรงส่วนของเฟรมด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือก import frame from file เพื่อเลือกได้หลายไฟล์ เลือกรูปภาพที่เป็นชื่อ walk หนึ่ง walk สอง walk สาม walk สี่ walk ห้า เลือกทั้งหมด ห้า รูปภาพเลย วิธีการเลือกอย่างนี้ก็กด Ctrl ค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จิ้มเลือกได้เลย แล้วก็กด choose เฟรมเปล่าลบออกโดยการคลิกขวาตรงเฟรมที่ศูนย์ตรงนี้นะคะ แล้ว delete ออกไป ทีนี้วิธีการกำหนดขอบเขตให้กับตัวละครของเรา มันจะมีพื้นที่เป็นขอบเขตตรงนี้อยู่ ต้องกำหนดด้วยนะคะ ให้มันตรง ก็คลิกเลือกตรงตัวที่เราจะปรับ แล้วก็กดคลิกตรงนี้นะคะ edit the collision polygon แล้วก็ขอบตรงนี้เห็นไหมคะว่าขามันเกินออกมา เราก็คลิกขวา set to bounding box อ่ะ มันก็จะอยู่ในกรอบแบบนี้แล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะปรับทุกอัน สมมติเรามีหลายรูปเนาะ ก็ตรงตัวต้นแบบที่เราปรับเมื่อกี้ คลิกขวา apply to all animation ค่ะ มันก็จะปรับทั้งหมดแล้ว เนี่ย กดปิดไปเลย ทีนี้ถ้าเรากดเล่นเลยเนี่ย มันก็จะยังไม่เป็นเกมนะคะ มันจะเป็นเหมือนภาพนิ่งแบบนี้แปะกันเฉยๆ เราต้องกำหนด behavior ให้กับตัวละครแล้วก็ให้กับพื้นก่อนเนาะ วิธีการกำหนดก็คลิกเลือกวัตถุที่ต้องการกำหนด behavior นะคะ แล้วก็ในที่นี้เราจะเลือกตัวละครก่อนเนาะ แล้วก็คลิกตรง behavior add new behavior เลือกเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ตรงแพลตฟอร์มตรงนี้ ก็จะเป็นการควบคุมตัวละครเบื้องต้นเนาะซ้ายขวาบน แล้วก็มีแรงกระทำกับวัตถุที่เราเลือกไว้ ก็ add ไปค่ะ ปิด ลองกด play ดู นี่ ทีนี้วัตถุมันก็จะตกลงไปข้างล่างแล้ว ตอนนี้มันยังไม่เจอพื้นนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนด behavior ให้กับพื้นเลย ก็คลิกเลือกตรงพื้น behavior add new behavior ตอนนี้เราจะเลือกเป็น solid นะคะ ก็คือเป็นของแข็งเนาะ ให้ตัวละครมันยืนได้ ก็ add ไป ลอง play อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ทีนี้ตัวละครเราก็จะสามารถยืนบนพื้นได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแอนิเมชันให้กับตัวละครเมื่อมีการขยับหรือว่าเคลื่อนที่เนาะ ก็ไปที่ Event Sheet ค่ะ ตรงแถบด้านบน add event ลงไป หรือว่า add เหตุการณ์ลงไป ถ้า ถ้าตัวละคร เคลื่อนที่ก็คือ on move ก็ให้ทำอะไรก็ add action ลงไป ตัวละครเล่น animation นะคะ set animation ก็พิมพ์ฟันหนูลงไป ดับเบิลคลิกตรง animation ที่ต้องการเล่นก็ walking นะคะ done ลองเล่นนะคะอ่ะตอนนี้มันก็จะเล่น animation walking ให้เราแล้ว แต่ที่เราเจอเพิ่มเติมก็คือ ตอนเนี้ยมันเล่นไม่วนลูปให้เราก็คือเล่นรอบเดียว ห้าลูกที่เราเลือกมาแล้วก็หยุด อ่ะ เราก็จะไปแก้ไขนะคะ ก็ไปที่ layout แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงตัวละคร แล้วไปเลือกตรง walking animation walking นะคะ แล้วก็คลิกตรง loop ด้านล่าง กดปิดไป ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ตัวละครเราก็จะเล่นวนลูป animation เรียบร้อยแล้ว ทีนี้บั๊กต่อมาก็คือจะเล่น animation วนลูปซ้ำ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ควบคุมตัวละครแล้ว ตัวละครไม่ได้เคลื่อนที่อยู่เฉยๆ เราจะเซตให้มันยืนเฉยๆ วิธีการก็ไปที่ event sheet ค่ะ แล้วก็เลือก add event เมื่อ player เมื่อ player on stop ก็คือหยุดอยู่กับที่ ให้ทำอะไรก็ add animation ลงไป player set animation พิมพ์ฟันหนูลงไปก็ ดับเบิลคลิกตรง default นะคะ เราจะให้มันยืนเฉยๆ done กด play ปึ๊บ นี่ หยุด โอเค โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็เมื่อเราไม่ได้ให้มันเคลื่อนที่ แอนิเมชันก็จะไม่เล่นแล้วนะคะ ตามที่เราเซตไว้ ต่อไปเราจะเพิ่ม แอนิเมชัน jump เมื่อเรากด jump ก็ทำวิธีเดิมค่ะ ไปที่ Layout Double Click ตรงตัวละคร แล้วก็คลิกขวา Add Animation ลงไป คลิกขวา Rename Jump อ่ะ ทำเหมือนเดิม คลิกขวาตรงส่วนของเฟรม Import Frame from File จากนั้นก็ไปเลือกรูปภาพมาทั้งหมดค่ะ กด Ctrl ค้างไว้ ให้เลือกรูปที่มีคำว่า up หนึ่ง up สอง up สาม ก็ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ choose ค่ะ เฟรมเปล่าลบออกไป อย่าลืมลบนะคะ คลิกขวา delete กำหนดขอบเขต ก็คลิกขวา set to bounding box แล้วก็คลิกขวา apply to all animation โอเค ได้แล้ว กดปิดป้าย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเซตโปรแกรมให้กับตัวละครเมื่อกระโดดเล่นแอนิเมชันกระโดดนะคะ วิธีการก็คือเราเช็คเหตุการณ์ก่อนก็ add event นะคะ เมื่อ player มีการกระโดดก็คือ on jump เนี่ยกด next ไป ให้ทำอะไรเมื่อมีการกระโดดก็ให้เล่น animation jump ก็ add action player จากนั้นก็ set animation แล้วก็พิมพ์ฟันหนูลงไป ดับเบิลคลิกตรง player jump แล้ว done ทีนี้ลองกด play ค่ะ เมื่อเรากระโดด อ่า player ของเราก็จะเล่น animation jump แล้วนะคะ แต่ที่นี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเมื่อลงมาแล้วก็ไม่ยืนเหมือนเดิม เราก็จะเซตให้เมื่อเจอพื้นก็เช็คว่าตอนนี้ player ขยับไหม ถ้าเกิดว่า player ไม่ได้มีการเคลื่อนที่ก็ให้มันยืนเฉยๆ แต่ถ้ามีการเคลื่อนที่ก็ให้กลับไปเล่น animation walk นะคะ วิธีการทำก็ add เหตุการณ์ลงไป add event เช็คก่อนว่าเมื่อ player อยู่บนพื้นก็กระโดดแล้วลงมาแล้วนะ on land แล้วนะ landing นะคะ land next ไป แล้วก็ add event อีกค่ะ player แล้วก็ is moving มันขยับไหม next ถ้าขยับให้เล่น animation walk ก็ add action player set animation หนู walking done ทีนี้ add event อีกค่ะ อีกอันหนึ่ง player แล้วก็ Is moving เหมือนเดิม เคลื่อนที่ไหม อ่ะแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นว่ามันไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมอ่ะก็คลิกขวา invert ค่ะ อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือ player ยืนเฉยๆอยู่ใช่ไหม ก็ถ้ายืนเฉยๆให้ทำอะไร add action player set animation แล้วก็เป็น default ค่ะ ทีนี้ตรงส่วนของเหตุการณ์เคลื่อนที่กับไม่เคลื่อนที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลากให้มันไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ อีเวนท์ที่ชื่อว่า Platform on Land นะคะ แบบนี้นะ ลองเล่นดูนะคะ อ่า โอเค ตอนนี้ก็แก้บั๊กเรียบร้อยแล้ว เมื่อ player กระโดดขึ้นไป เมื่อลงมาถึงพื้น เช็คว่าตอนนี้ถึงพื้นแล้ว ถ้าไม่มีการขยับ ก็ให้เล่น แอนิเมชันที่ชื่อว่า default แต่ถ้าขยับก็ให้เล่น แอนิเมชัน walking นะคะ